เอาละครับผมวันนี้ก็พบกับผมแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น Blade Ball กับพี่สองคนในดิสนะครับ ก็จะมี <laughs> นี่นะครับคนแรกนะครับผม พูดเลยครับแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับชื่อฟินนะ
อีกคนนึงครับ
สวัสดีค่ะพี่ไอนะคะ
อะไร
ตอนนี้เข้าเกมมาแล้ว มาดูกันนะครับว่าพี่ฟิล์มหรือว่าพี่ไอซ์ใครจะตายก่อนกัน ผมว่าผม
เฮ้ยอย่ามาพูด
ตายก่อน
มันจะมีคนเลื้อนอยู่อะสิ
มีแค่มี
จ้า
นั่น ผมรู้แล้วใครเลี้ยน
น้องฟิล์มนะคะ
ผมรู้นะครับว่าใครเลี้ยน
ใคร โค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 
มันไปได้ไง
โอ้ย ไปกระสอบทรายลูกนึงเลย
อืม สู้ชีวิตไม่ไหว
มา ครั้งนี้กูเอาจริง เอ๊ะ ครั้งนี้ผมเอาจริงละ
อะ
จังหวะนี้พี่ไอซ์ได้เป็นหนึ่งแต้มแล้วนะครับ
ไม่ยอมต้องเป็นสองแต้มเอาไม่
มาดูกันใครจะถึงสองแต้มก่อน
ผู้ชม
ตาย อย่าลูก
เขาไปได้ไปสองแต้มนะครับเนี่ย
ชิวๆครับน้อง
ดี
ผมเริ่มไม่ไหวแล้วผมต้องฆ่าเขาละผมต้องฆ่าเขาละต้องจัด
ดีมเขาได้ไปสองแล้วนะน้องได้ไปสองแล้วนะเราต้องรู้เขาแล้วปะ
ๆไม่ต้อง
ได้
ได้
หายตัวหายตัว
เออเขาได้ไปสองแล้วต้องรู้เขาแล้วมา
หายตัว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 
เออหายตัวเอ้ยมันก็ไปเอามาอีกหรอ
Thank you นะจ๊ะอ้าย
ก็ หายตัวเลยไหม
ไอ้ แน่จริงก็มา
แน่จริงก็เข้ามา
เฮ้ย
รอตื่นตอนท้ายแล้วกัน
ตายนะครับจังหวะนี้ตายนะครับไม่ตายด้วยนะปัง
เอ้า สุดท้ายโดนเหลี่ยมนะครับ
อุ้ยเก่งเกินมา
คนครับไม่ต้องกดไลค์นะครับเรือน
แน่จริงก็เข้ามา
ตาล่ะ
เราต้องสามแต้มนะครับเราไม่ยอมแพ้
ไอ้ดีมอย่าไปให้มันสามแต้มน้องสู้ไปเดฟดีมตีกับหลังดีมตีกับหลังน้อง
จังหวะนี้ไม่
อย่าลูกสามแต้มตึงตึง
พี่ได้ที่สามแล้วนะครับ
คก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 
เพราะว่าดีมกูทรงนี้
จังหวะนี้
เราเก่งเกิน
แพ้แน่
ไม่ไหวแล้ว
ไง
จังหวะนี้ต้องเอาจริงแล้วดีม พี่เอาจริง
ผมมีผีหลอกอยู่พี่
ไม่มีหรอก
พวกเรามาใช้ผีหลอกกันไหม
เออไปเลย
โอเคได้น้อง
แน่จริงก็เข้ามา
เดมพี่เปิดหมดกันแล้วนะ
ฮะ ผีหลอกหมดก๊อต ผีหลอก
ยิ้ม ยิ้ม
อ้าวมันฆ่าพี่เหรอฆ่าพี่เหรอ เอ้า ผีหลอก
เราก็จะขึ้น
เฮ้ยคนนี้เขาโหดอ่ะโอ้ย370วินอ่ะ
ไม่ได้ละ
ก็
ดี
ไม่ได้
มัน
มันจะไหววะเราจะ
ละ
ก็เก่งพอตัว
ไหวไหมวะ 370วินอ่ะ
เก่งพอตัวเขาปู
ไม่ใช่ละ
ตอนนั้นเขา370วินเลยอ่ะคิว3,000อ่ะ
เอามาแน่จริงก็เข้ามา
ไหวเหรอ
เราต้องใช้ผีหลอกอันติเมตขั้นสุด
ไม่ไหวอ่ะ มาดิแน่จริงก็เขาไม่
ผีหลอกไหมพี่ผีหลอกเลยผีหลอก อ้าวไม่ทัน
ดีม บูทบอลใกล้ๆก่อนเนาะ
บรรลัยและ
โอ้โนจังหวะนี้เขาสองคนกำลังบูทบอลกันนะครับ
เอาดีมเมื่อกี้เราเป็นทีมเดียวกันนะเว้ย
โอเค อืมเอ้ยเอ้ยอืม
ไอ้ดีมแหละตาสุดท้ายแล้ว
โทษที มีอะไรผิดพลาด
เราก็สี่วินแล้วนะคะ
เขาได้ตั้ง5 วินแล้วน้อง
4-5 วินแล้วเราต้องไปหกเลยไหม
อ่อนแน่ไหนก็ได้นะบางที
ทีม จำกัดคือ6 วินนะเว้ย
อีกรอบเดียวฉันก็จะเป็นที่หนึ่ง
ทีม กูเปิดบทก๊อตของจริงแล้วมารอบเนี้ยบทก๊อตของจริง
แต่ก็ไม่เคยเป็นที่หนึ่งในดวงใจหรอก
หมวดก๊อตนี่ ไม่ใช่หมวดนั้นใช่ไหม
ไม่ได้ตึง
ใช่
มันครับอีก
เอาอันนี้
อากูใส่ยาง ผมตัวตึงประเทศชาตินะครับ แต่มันไม่มีประเทศชาติ
จังหวะนี้ครับ ไม่ตายนะครับจังหวะนี้
เราอ่านนี้นัวกันแล้วครับ
มาดูกันนะครับว่าใครจะได้วินไปในรอบนี้
โอ้โน ผมตายแล้วนะครับ
ถ้าตอนนี้ผมแพ้ให้เจ๊คนนั้นเขาก็จะชนะไปเลยนะครับ
ใครจะได้วิน ทุกคนต้องทาหน้าขาว
ไม่จังหวะนี้ แน่จริงก็เข้ามา เฮ้ยไม่ตายสักทีเนาะ
หมดก๊อตอะหมดก๊อต
ไม่ไหวแล้วครับจังหวะนี้
ทำอะไรเออ
เย้ JI ก็ชนะแล้วนะคะฟู่แบบ6 ตันติดอ่ะ ของเท
เราทำยังไงเขาดีวะ
หกตังหกตัง
ทุกทาง
ตอนนี้นะครับถ้า
ทำไงดีวะดีม
ใครแพ้นะครับคนนั้นต้องทาหน้าขาวนะครับ
เออหน้าขาวอีกแล้วเออหน้าขาวก็ได้มาหน้าขาวเออใครแพ้หน้าขาว
ต้องทาแป้งนะ ก็คือพี่ไอชนะแล้วก็คือพี่ไอนะแล้วอ่ะก็คือแบบก็เหลือแค่ผมมาที่ต้องก็เหลือผมกับพี่ฟิล์มอ่ะที่ต้องหนึ่งหนึ่งกันอ่ะ
เออ
ก็คือแบบถ้าพี่ฟิล์มได้ผมวินก่อนผมก็ต้องทาหน้าขาวอ่ะ
ใครแพ้นะครับโดนพอนะครับอ้าวน้องดีม
หนึ่งแต้มแล้ว
น้องดีมได้หนึ่งนะครับเอาแล้วนะครับน้องดีมจะชู้เจ๊ไอได้ไหม
กูอันนี้กู
อ๋อเหรอ เจ๊เจ๊
ฮ่า
เอม
โทษที
ไม่ได้ตึง
2,000 บินเก่า
ตอนนี้พี่ไอเปิด AFK เลยเพราะว่าคนที่ชนะก็คือชนะเลยไม่ต้องโดนทาหน้าขาวแต่ว่าถ้าคนที่แพ้ก็ต้องมาหนึ่งหนึ่งกับคนที่แพ้เหมือนกันจนกว่าจะได้คู่ชนะใครที่ชนะก็ไม่ต้องทาหน้าขาวส่วนคนที่แพ้ก็ต้องทา
ดี
โอเคเลย
ก็คือผมต้อง หนึ่งกับพี่ฟิล์ม
สู้ๆนะจ๊ะหนุ่มๆ
เจ็บไหม
จังหวะนี้นะครับเล่นเล่นเหลี่ยมๆแล้วนะครับ
นี้น้ำหนึ่งเลยแล้วกันนะ
อือหือ
โอ้โหเธอหวานเจี๊ยว
ลองแล้วมึงทุกคนผมจะทำให้ทุกคนเห็นหน้าน้องดีมให้ได้นะครับน้องดีมหน้าขาวๆอ่ะ
สู้ๆนะน้องดีพี่เป็นกำลังใจให้จุ๊บจุ๊บ
คุณจะเห็นทุกคนจะเห็นหน้าน้องดีมหน้าขาว
เราไปลุยกันเลย จังหวะนี้นะครับน้องดีมไม่ยอม น้องดีมสู้เขา
เอาจริงนะครับ
ดีมอย่าโลก เก่งเกินจังหวะนี้1-1แล้วนะครับ
ๆผมสปินก่อนอยากได้ skill ใหม่สิ
พี่ฟิล์มได้กี่ win แล้วเนี่ย ได้กี่แต้มแล้ว
ขำ ตอนนี้1-1แล้วนะครับน้องดีมชนะหนึ่งหนุ่มหนุ่มที่ชื่อว่าเจฟิล์มก็ชนะไปอีกหนึ่งตอนนี้เสมอกันแล้วนะคะ
ฮะ
<laughs> เอาแล้ว ตาที่สอง จังหวะนี้
ปีละ
เอา
อีกหนึ่งนะครับผมได้มาสองแต้มแหละ
เจฟิล์ม
เจฟิล์มสองนะคะน้องดีมหนึ่ง
สัญญาผมจะทำให้ทุกคนได้เห็นหน้าน้องดีมหน้าขาว
ไม่มีใครยอมใครนะครับ
ๆค่ะ เหรอ
โอ้ ผม ตอนนี้พี่ฟิล์มก็ได้ไปแล้วนะครับ5 แต้ม ยังจะมีหน้ามาตอกย้ำอีกนะครับมันคือการตอกย้ำนะครับอย่าเข้าใจผิด
อันนี้น้องดีม
ก็โทษทีครับได้ 5 แต้มแล้ว
เฮ้ยอย่าขิงกันสิ
อุ้ยอีกแค่บินเดียวทุกคนจะได้เห็นน้องดีมหน้าขาวแล้ว
อือหือ
ดีม ส่วนคนที่ชนะและต้องมา1-1กับคนเก่าก็คือ JI
น้องดีมอยากหน้าขาวไหมน้องตาย
นะคะ ปับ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 เฮ้ยน้องดีม
น้องดีมหน้าขาว
<laughs>
ขับแห้งเลย
เอ้ย อันขอลองกับตัวตึงหน่อยสิ
ก็มาเลยสิคะ
ดีมาคลิปตอนพี่มา
ผมมีแผนการเหลี่ยมอยู่นะครับ
เนี่ยอ่ะมาดูตอนพี่เลย
มีแผนการเหลี่ยมที่ไม่ทำให้โดนหน้าขาว เหลี่ยมเจ๊อะเจ๊อะนะครับ
คือโป
เหลี่ยมเจ๊อะเจ๊อะ
ก็แก๊กก็แก๊กกระดิ่งแมวแมว
มาส่งบอลให้พี่มาเรื่องหนึ่งกับพี่ไหม
ก็
เข้ามาบูทบอลเลยมา
แบบ เออ เออ เนี่ยที่ก็เข้ามา เออ เออ
ไม่อยากบูทบอล
เราเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบบูทบอลกันนะคะตอนนี้ ก็แบบชอบ
ดีม
ใจไก่ ไม่ได้ชื่อ
ผมมีแผนการ
เราดึงหนึ่งเซิร์ฟปีแล้วเราไปลองเล่นในเซิร์ฟปกติกันดีกว่ามา
เหลี่ยมเจ๊อะเจ๊อะอยู่ ผมว่าคลิปมันจะยาวเกินไปนะ
โอเคค่ะ
ผมว่ามันหมดเวลาของพวกเราแล้วหรือเปล่า
มามามาไปปกตินะ
คลิปมันยาวเกินไปหรือเปล่าครับ มันน่าจะหมดเวลาของพวกเราแล้ว โอเคครับ ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบนะครับผม บ๊ายบายครับ